แห่ล้อมไผ่ เจอ บรรยากาศดีครับ โอ้โห บรรยากาศดี เขื่อนศรีนครินทร์ ก็ได้อยู่ครับ
มีคนเมาหนึ่งตำแหน่ง
มาแล้ว เหนียวแล้วหนึ่งตัว โอ้ กระสูบหูใหญ่วะ โอ้ กระสูบใหญ่พี่ ใหญ่จริง
เกือบไม่ถูก
โอ้โห ไข่ด้วยพี่ เต็มท้องเลย ขอดูกระสูบไซส์นี้หน่อยดิ โอ้โห ไข่เต็มท้องอะพี่ ฮะ ปล่อย โอ้โห พี่คิดได้ไงปล่อย พี่อย่าพูดคำนี้นะ
ปลาฝูงเลย ฝูงใหญ่เลย
เนี่ย ตัวไซส์
โคตรกระสูบ
ไซส์นี้เลยฮะ
เออ โคตรกระสูบ
2 โลกว่า
ก็หาว่าไอ้สูบ ไอ้สูบก็ไปโดน ไอ้โดมกับ
ผมกดถ่ายนะ ผมคลิปแล้วนะ โอ้หมอบัตเตอร์ ใส่อย่างขนาด โชว์ตัวหน่อยพี่ โชว์ตัวหน่อย โอ้โห
เข้าตัวนี้แหละ
ตัวด้วยอยู่
ไปกลับ
ไป เขาโทรตามแล้วเนี่ย
ได้แล้วเนี่ย
เอาขึ้นเรือเลยไหม
ไปตอบแป๊บ
ไม่หมายถึงปลาพี่เอาขึ้นเรือเลยไหมหรือห้อยไป
อาจจะขึ้นเรือเลยปะ
แล้วแต่พี่เลยเอาที่สะดวกอะ กันพลาด
ใช่
สูบ
นี่สูบใช่ไหมเนี่ย
ไอ้สูบกับปลากระสูบ เอ๊ะ มาแล้วจัดมาอีกหนึ่ง อะไรไม่รู้ โหหมอบัตเตอร์ แต่เช่นเดิม ไม่น้อยแล้วเนี่ยปลาไซส์มาตรฐานแล้วแต่ขนาดเนี้ย ได้อยู่ได้อยู่